วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ผมแบบค่อนข้างจะทำใจยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าผมอยากจะชอบเจ้าหูฟังตัวนี้มากแค่ไหนเนี่ย ผมก็ทำใจชอบมันแบบสุดทางไม่ได้จริงๆเว้ย ก็คือหูฟัง IEM ตัวนี้เลย Simgot EA 1000 ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าทำไมผมถึงแบบบอกว่ามันไม่ใช่สำหรับผมแล้วกัน ก่อนเลยสิ่งนี้นะครับ ราคาไทยนะ 7,990 บาทนะครับ โดยเขาใช้ driver เป็น 1 Dynamic Driver บวกกับ 1 Passive Radiator นะครับ มันเหมือนกับว่าจะเป็นดอกลำโพงจะพูดอย่างนั้นก็ได้ที่แบบไม่ได้ต่อสายโดยตรงกับหูฟังนะครับ มันจะใช้พวกแบบแรงดันอากาศ จะใช้อากาศในการเคลื่อนที่ให้เบสมันกังวานขึ้นให้มันกระชับขึ้นให้มันนั่นแหละให้มันแน่นขึ้นอะไรทำนองนั้นทุกคน แต่ว่าถึงแม้ว่ามันจะฟังดูแฟนซีแค่ไหนนะครับ ผมมองว่าตัวนี้เนี่ย ไม่มีทางจะคุ้มค่ากับราคา 7,990 บาทแน่นอน ในทางกลับกัน ผมมองว่าถ้าเกิดคุณจะนำไปใช้ในการเล่นเกมจริงๆนะครับ แบบพวก Valorant Apex CS อะไรเงี้ย เจ้าตัว Simgot EA 500 LM นะครับ ตัวรุ่นน้องของเขาอะเนาะที่มันราคา 3,990 บาทอะที่แบบมันถูกกว่าเยอะเลยเว้ย แล้วผมก็เคยทำรีวิวไปแล้วนะครับ ผมมองว่าแยกเสียงได้ดีกว่าแบบหลายเท่าไม่เห็นฝุ่นเลยนะครับ โดยเจ้าตัว EA 500 LM ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นใช้ 1 Dynamic Driver นะครับ แล้วก็แนวเสียงจะเป็น V shape ติดสว่างสว่างนิดนึงเนาะ คือมีเบสนิดหน่อยแต่ก็แบบไม่ได้กระหึ่มมากนะครับ แล้วก็เสียงแหลมเนี่ยมันจะพุ่งขึ้นมาแต่ว่าเสียงกลางถอยเนาะ ในขณะที่เจ้าตัว EA 1000 เนี่ยมันก็จะเป็นแนว neutral แล้วกัน ที่ผมพูดว่า neutral เนี่ยเพราะว่าเสียงกลางเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมามากกว่านิดหน่อยนะครับ ส่งผลให้พวกแบบเวลาคุณฟังเพลงที่มันเน้นเสียงนักร้อง เสียงร้องผู้ชาย เสียงร้องผู้หญิงเนี่ยมันจะแบบคุณจะได้ยินเสียงจากพวกนั้นชัดกว่า ผมก็เลยเรียกมันว่า neutral นะครับ แต่ถามว่ามันแตกต่างกันมากขนาดนั้นไหม เอาตามจริงมันก็ไม่ได้ต่างกันมาก แต่ถ้าให้พูดกันแบบเข้าใจง่ายๆเนี่ย เสียงเจ้าตัว 1,000 นะครับ มันจะสมจริงมากกว่าในด้านของ timbre เนาะ แต่ว่า timbre ของเจ้าตัว 500 เนี่ย มันจะแนวแบบเหมือนเสียงสังเคราะห์ทุกคน มันจะไม่ได้สมจริงมากอะไรทำนองนั้นนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกไปเลยนะครับว่าเจ้าตัว EA 1000 เนี่ย เสียงในการแยกเสียงทิศทางในเกมเนี่ยมันสู้เจ้าตัว 500 LM ไม่ได้นะครับ แบบเห็นได้ชัดเลยใน Apex เนาะ ช่วงนี้ผมกลับมาเล่น Apex บ่อยพอสมควรนะครับ เสียงเวลาใช้ตัว 1,000 ตัวนี้เนี่ยมันมัวๆเว้ย มันแบบมันก็รู้ได้แหละว่าศัตรูมันอยู่ตรงนั้นตรงนี้อยู่ด้านบนเขาบนตึกอะไรเงี้ย มันรู้ได้แต่ว่าผมไม่สามารถบอกได้ว่าเขาอยู่บนเขาแบบสูงแค่ไหนหรือว่าอยู่บนบ้านอยู่ชั้นไหนอยู่ตรงมุมอะไรเงี้ย ผมไม่สามารถบอกได้แม่นยำขนาดนั้นเว้ย ในขณะที่เจ้าตัว 500M เนี่ยเวลาผมใช้นะ ผมแบบมั่นใจอ่ะ มันมีความมั่นใจในการฟังเสียงนะว่าผมแบบรู้ว่าเขาอยู่ตรงนั้นอ่ะ มันแตกต่างกันแบบอย่างเห็นได้ชัดเจนนะ แล้วก็ถึงแม้ว่านำไปเล่นใน Valorant นะครับที่แบบก็ไม่ได้แยกเสียงยากขนาดนั้นนะ แต่ในบางครั้งนะครับตัวนี้เนี่ยผมกลับหลงเสียงคิวอะไรพวกนั้นเว้ย ไอเสียงที่มันควรจะแยกง่ายๆอ่ะ เจ้าหูฟังตัวนี้นะครับมันทำให้ผมแบบไม่มั่นใจในคิวเสียงเหล่านั้นนะคืออย่างที่บอกไปมันแยกได้นะครับ แค่มันแบบไม่ได้ เที่ยงตรงแบบพุ่งไปจุดๆนั้นเลย เหมือนเจ้าตัว EA 500 LM นะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดว่าคุณจะนำไปเล่นเกมจริงๆนะครับ ผมมองว่า EA 500 LM เนี่ยเป็นดีลที่คุ้มค่ากว่าเยอะเลย แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมไม่ชอบมากๆเลยนะก็คือเรื่องของความสบายในการสวมใส่นะครับ ถึงแม้ว่าตัว body ของมันเนี่ยจะเป็นแบบโลหะเป็นเหล็กทั้งอันนะครับเหมือนเจ้าตัว 500 เนาะแต่ว่าด้วยความที่มันแบบท่อนำเสียงด้านในอะเวลามันไปแบบสัมผัสกับใบหูด้านในของผมอะเนาะมันให้ความรู้สึกว่ามันคันๆมันไม่กระชับแล้วมันก็ซีลเสียงได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะแล้วก็บวกกับตัว stock tip ที่เขาให้มาในกล่องนะครับตัวจุกหูฟังอะเนาะไม่ว่าจะไซส์ไหนนะครับผมไม่สามารถใช้ได้เลยสักไซส์เว้ยมันซีลเสียงไม่ดีนะครับส่งผลให้เรื่องของเบสเรื่องของเสียงแหลมเนี่ยมันไม่เป็นอย่างที่มันควรจะเป็นอะเบสมันหายไปเลยเว้ยทุกคนแบบใช้ไม่ได้อะผมก็เลยต้องมาใช้เจ้าตัว Final E-Type นะครับจากทาง Final Audio เนาะที่แบบผมก็ใช้เป็นประจำอยู่แล้วถึงจะแบบส่งผลทำให้เสียงมันดีได้นะครับ เพราะงั้นในด้านของ comfort เนี่ยเอาตามจริงผมไม่ชอบเลยบนตัวนี้นะ แต่ว่าหูผมกับหูคุณเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันนะครับแนะนำว่าให้ไปลองตามร้านในไทยก่อนเนาะว่าคุณใส่มันได้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดคุณใส่ไม่ได้เนี่ยเรื่องใหญ่นะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าพูดถึงในด้านของการฟังเพลงกันบ้างนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยทำได้ดีกว่า EA 500 LM แน่นอนนะครับ อย่างที่ผมบอกไปเลยนะว่าเสียงกลางเนี่ยมันพุ่งขึ้นมามันหวานกว่า ไม่ว่าจะเป็นเสียงนักร้องผู้ชายหรือว่านักร้องผู้หญิงเนี่ยมันจะแบบทำให้คุณฟังแล้วมันฟินกว่า มันสนุกกว่าเยอะเลยเว้ย ยิ่งเป็นเพลงเนี่ยที่ผมชอบนะครับ K-pop Pop Rock J-pop หรือว่า R&B ที่ผมชอบฟังอยู่แล้วเนี่ย เสียงนักร้องมันหวานกรุบเลยเว้ย บวกกับรายละเอียดของเสียงแหลมที่เขาเยอะนะครับ คุณจะนำไปฟังเพลงที่มันแบบมีกีตาร์เยอะๆ พวกแบบ YOASOBI อะไรเงี้ย คุณจะชอบแน่นอนเว้ย แต่ว่าข้อสังเกตหนึ่งนะครับ จะมองว่าเป็นข้อเสียก็ได้แหละ ก็คือเรื่องของเบสนะ ถึงแม้ว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเทียบกับ 500M นะ มันจะแบบมีเบสที่มันมีลูกที่ใหญ่ขึ้นมานะครับ แต่ว่ามันก็จะไม่ใช่สำหรับ bass head หรือว่าคนที่ชอบเบสหนักๆอยู่ดีนะครับหันไปมองพวกแบบ Simgot EM6L Truthear Zero Red หรือว่า Truthear Zero ตัวสีม่วงก็ได้นะครับ พวกนั้นราคาถูกกว่าเบสก็เยอะกว่าด้วย คุณอาจจะแบบ prefer พวกนั้นมากกว่าก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณชอบแนวแบบแหลมเยอะๆ เสียงสว่างๆ แนวธรรมชาติธรรมชาติเนี่ยก็ไปลองฟังตัวนี้ดูนะ คุณอาจจะชอบมันเป็นตัวจบก็ได้นะครับ แต่ว่าในด้านอื่นๆเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะ อย่างเช่นตัวสายเนี่ยก็จะเป็นแบบแนวสีเงินๆนะครับ ดูสวยดูหรูหรามากเลยนะเว้ยทุกคน คือมันดูดีกว่าพวกแบบ EM6L แล้วก็ Zero Red แน่นอนนะครับ ตัวสายเนี่ยมันจะเป็น termination นะ เป็น 3.5 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ตัวเชื่อมต่อกับตัวหูฟังเนี่ยจะเป็น 0.78 มิลลิเมตรเนาะ เป็น 2 pin นะครับ แล้วก็ตัวเคสที่เขาแถมมาให้กล่องเนี่ยก็หนาพอสมควรแข็งแรงใช้ได้นะครับ สามารถใช้งานจริงได้เนาะ แล้วก็จริงๆเขาจะมีตัวแบบ tuning nozzle มาให้ด้วยนะครับ คือคุณสามารถเปลี่ยนไอ้ท่อนำเสียงตรงเนี้ยเพื่อเปลี่ยน tuning ของเสียงหูฟังตัวนี้ได้นะครับ แต่ว่าผมลองมาหมดแล้ว ผมไม่แนะนำสักอันเลยนะครับ ผมแนะนำตัว default ที่เขาติดมาให้กับหูฟังมากที่สุดเนาะ คือไอ้สีเงิน แล้วก็ตัว วงแหวนสีแดงนะครับ เสียงคือจะเป็นแบบธรรมชาติที่สุดแบบที่หูฟังตัวนี้ควรจะเป็นนะทุกคน ส่วนเรื่องของความดังของเสียงนะครับหูฟังตัวนี้ 16 โอห์ม 127 เดซิเบลเนาะ เพราะงั้นเสียงมันดังมากๆอยู่แล้วเว้ย ผมต่อกับ FiiO K11 เนี่ย medium gain นะครับ ผมเปิด volume ไปแค่ 25-30%เนี่ย หูก็เกือบจะแตกแล้วนะ เพราะงั้นคุณก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้ DAC amp คู่กับเจ้าหูฟังตัวนี้ก็ได้นะครับ แต่ก็อย่างที่ผมเคยพูดไปในคลิปก่อนๆที่ผ่านมาเนาะ ใช้กับ DAC amp ที่มันมีระดับนิดนึงเนี่ย มันก็จะสัญญาณจะดีขึ้น พวก noise floor ต่างๆ มันก็จะแบบเงียบสงัดขึ้นนะครับ เพราะงั้นไม่จำเป็นต้องใช้แพงมาก แค่เป็น dongle เล็กๆ สมัยนี้นะมันทำออกมาได้ดีแล้วครับ ซึ่งสรุปแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว Simgot EA 1000 ตัวนี้เนาะ น่าเสียดายจริง ผมอยากจะชอบมันมากเลยนะเว้ย เพราะว่าเรื่องของดีไซน์เนี่ย flawless เลย มันสวย มันมินิมอล มันหรูหราดีนะครับ แต่เรื่องของการสวมใส่ที่มันไม่สบายเลยสำหรับผม แล้วก็เรื่องของเสียงที่มันแยกเสียงทิศทางได้ดีไม่เท่าแม้แต่เจ้าตัว EA 500M ตัวนี้เนี่ย มันก็เลย ไม่ได้เกิดมาเพื่อผมขนาดนั้นนะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเอานำไปหาฟังตัวหนึ่งไปเล่นเกมจริงๆเนี่ย 500M นะครับ ดีกว่าตัวนี้เยอะเว้ย แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณแบบไม่ได้ตามหาหูฟังที่แบบเอาไปเล่นเกมเป็นหลักนะครับ แล้วคุณอยากเอาไปฟังเพลงที่แบบเสียงสบายๆ ฟังได้เรื่อยๆ มีความติดสว่างนิดหน่อยอะไรเงี้ย เสียงธรรมชาตินะ EA1000 นะครับ ก็อาจจะเป็นตัวจบของคุณก็ได้ แต่ไม่ใช่สำหรับผมแค่นั้นเอง <laughs> ราคา 7,990 บาทนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์การซื้อไว้ทางด้านล่างเนาะ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยได้นะครับ ถ้าเกิดกำลังลังเลอยู่เนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ